เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ สามร้อยสี่สิบห้า มีแฟนเก่ากี่คน ก่อนไปดินแดนภูผามหานที่ต้องจัดการเรื่องที่หมู่บ้านให้เรียบร้อยก่อน ซูเย่เดินทางมาที่หมู่บ้านฉีเจียศูนย์เมื่อมาถึงเขาก็ไปหาหัวหน้าหมู่บ้านแล้วโทรตามเอ้อล่าจือและมาเหล่าเอ้อให้มาหา จากนั้นไม่นานทุกคนก็มากันพร้อมหน้า หมอเทวดาน้อยเรียกเรามามีอะไรหรือเปล่า เอ้อล่าจือเดินเข้ามาพลางเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้มซูเย่เอ่ยตอบที่ผมเรียกทุกคนมาที่นี่ก็เพราะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะเกี่ยวข้องกับพวกคุณและหัวหน้าหมู่บ้านมากที่สุดอะ โอ้ เมื่อหัวหน้าหมู่บ้านได้ยินดังนั้นเขาก็ถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นหรือ คืออย่างนี้นะครับ ซูเย่เอ่ยตอบอีกฝ่ายผมต้องการเช่าแปลงผักทั้งหมดที่เหลือ อะไรนะ หัวหน้าหมู่บ้านตกตะลึงครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างตื่นเต้นจริงเหรอ ครับ ซูเย่พยักหน้ายืนยันไม่ใช่แค่ที่ดินในหมู่บ้านฉีเจียสุนผมยังต้องการแปลงผักทั้งหมดในหมู่บ้านรอบๆทั้งสามหมู่บ้านเพื่อปลูกกะหล่ำปลี อะไรนะ ทันทีที่มาเหล่าเอ๋อได้ยินเรื่องนี้เขาก็รู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นทันทีและถามย้ำคุณหมายถึงแม้แต่ที่ดินของหมู่บ้านเราก็จะถูกเช่าด้วย ตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านของเขาต่างอิจฉาที่คนในหมู่บ้านฉีเจียซุนมีคนมาเช่าแปลงผักมีเงินค่าเช่าที่ลงทุนค่าเมล็ดพันธุ์หาเงินได้ง่ายแค่นี้ใครจะไม่อยาก เท่าที่เขารู้แม้แต่ผู้คนในหมู่บ้านฉีเจียซุน ก็หวังว่าซูเย่จะเช่าที่ดินที่เหลือในหมู่บ้านด้วยแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากพูดขึ้นมา ครับ ซูเย่พยักหน้ายืนยันผมได้สังเกตในช่วงเวลานี้ระยะห่างระหว่างสามหมู่บ้านนั้นไม่ไกลเกินไปและที่ดินทำกินในแต่ละหมู่บ้านเกือบจะเชื่อมต่อกัน อาจกล่าวได้ว่าสามหมู่บ้านมีพื้นที่เพาะปลูกเป็นผืนเดียวกันและภูมิประเทศค่อนข้างราบเรียบ ดังนั้นผมจะเช่าที่ดินทั้งหมดในสามหมู่บ้านเพื่อขยายแปลงปลูกผัก เมื่อพูดถึงจุดนี้ซูเย่หันไปมองหัวหน้าหมู่บ้านไม่เพียงแต่หมู่บ้านฉีเจียซุนเท่านั้น แต่อีกสามหมู่บ้านด้วยหวังว่าหัวหน้าหมู่บ้านจะช่วยพูดคุยกับชาวบ้านและดูว่าเราจะสามารถเช่าที่ได้หรือไม่ ไม่มีปัญหา หัวหน้าหมู่บ้านพยักหน้าทันทีหากคุณเสนอเงื่อนไขที่ดีเช่นนี้หมู่บ้านอื่นที่อิจฉาหมู่บ้านของเรามานานแล้วพวกเขาอยากได้โอกาสแบบนี้มานานแล้วจะปฏิเสธได้อย่างไร ที่หมู่บ้านของเราผมตอบตกลงแทนหัวหน้าหมู่บ้านก่อน มาเหลาเอ๋อพูดขึ้นอย่างตื่นเต้นแล้วเอ่ยถามข้อสงสัยแล้วต้องการให้คนในหมู่บ้านดูแลแปลงผักด้วยหรือเปล่า ครับค่าจ้างไม่ต่างจากหมู่บ้านฉีเจียสุน งั้นก็ดีเลย มาเหล่าเอ๋อลูบมือและพูดอย่างตื่นเต้น อย่าเพิ่งสนใจเรื่องเช่าที่ในหมู่บ้านของคุณตอนนี้คุณยังมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ซูเย่เอ่ยขึ้นทีมรักษาความปลอดภัยของคุณดูเหมือนจะเพียงพอแล้วสำหรับตอนนี้แต่เมื่อขยายขนาดพื้นที่เพาะปลูกกำลังคนก็จะไม่เพียงพออย่างแน่นอน เพราะคุณไม่ใช่ทีมรักษาความปลอดภัยอย่างเป็นทางการ ดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะวางระบบรักษาความปลอดภัยและเตรียมพร้อมสำหรับงานที่จะตามมา เรื่องนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน มาเหล่าเอ้อเอ่ยอย่างมั่นใจยังมีคนจำนวนมากในหมู่บ้านที่ต้องการงานเมื่อการพูดคุยจบลงโฆษณารับสมัครทีมรักษาความปลอดภัยของเราจะถูกส่งไปยังหมู่บ้านต่างๆช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างอ ซูเย่เอ่ยกับทุกคนผมขอรบกวนทุกคนเพื่อช่วยในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับผมจะกลับมาในหนึ่งสัปดาห์เพื่อเซ็นสัญญากับทุกคน ซูเย่มองไปที่หัวหน้าหมู่บ้านหนึ่งสัปดาห์พอไหมครับ พอแล้วพอแน่นอนพรุ่งนี้ฉันจะไปเรียกหัวหน้าหมู่บ้านอีกสามคนเพื่อมาพูดคุย หัวหน้าหมู่บ้านพยักหน้ายืนยันครั้งแล้วครั้งเล่า โอเคงั้นรบกวนคุณด้วยนะครับ อย่ากังวลไปฉันเป็นคนจัดการเอง ผู้ใหญ่บ้านกล่าวรับปาก เมื่อตกลงเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยซูเย่เดินออกจากหมู่บ้านฉีเจียสุนและตรวจสอบพื้นที่บริเวณโดยรอบอย่างละเอียดอีกครั้งเมื่อแน่ใจว่าไม่มีปัญหาอะไรถึงได้เดินทางกลับมหาวิทยาลัย ในตอนเย็นซูเย่นัดไปจือหรานมาที่บริเวณใกล้จัตุรัสกลาง ทั้งสองต่างสวมหน้ากากอนามัยเพื่อปิดบังหน้าตาพลางเดินจับมือกันและพูดคุยเรื่อยเปื่อยระหว่างทางมองดูคู่รักคนอื่นเดินที่บริเวณโดยรอบและบรรยากาศที่สดชื่นกำลังดีทำให้รู้สึกสบายใจ ลืมอัปเดตข่าวไปเลยฉันได้ทำตามคำขอของพ่อของเธอไปได้แล้วหนึ่งในห้า ซูเย่พูดด้วยรอยยิ้ม หือเร็วจัง ไปจือหรานมองที่ซูเย่ด้วยความประหลาดใจและเอ่ยถามต่อนายทำได้ยังไงแค่สองวันเอง ภัตตาคารหมิงหูจำได้ไหม ซูเย่เอ่ยตอบพร้อมรอยยิ้มฉันไม่ได้บอกเธอมาก่อนกะหล่ำปลีทั้งหมดที่พวกเขาขายซื้อไปจากฉัน กะหล่ำปลีราคาสูงเสียดฟ้าที่ขายแปดสิบหยวนคนต่อคิวกินเป็นชั่วโมงน่าเหรอ แววตาของไปจือหรานฉายแววประหลาดใจเล็กน้อยไม่น่าล่ะที่เถ้าแก่ร้านดูจะกระตือรือร้นในการต้อนรับซูเย่มากขนาดนั้นเพราะเป็นคู่ค้านี่เอง ภัตตาคารหมิงหูได้รับความนิยมมากขึ้นตั้งแต่ช่วงตรุษจีนจนกลายเป็นภัตตาคารหมิงหูที่เป็นที่นิยมมากที่สุดแห่งเมืองจี้หยาง และผู้คนจำนวนมากไปที่ภัตตาคารหมิงหูเพื่อทานอาหารยิ่งไปกว่านั้นยังต้องจองล่วงหน้าหลายวันเรียกได้ว่าภัตตาคารหมิงหูสามารถดึงดูดผู้คนจำนวนมากได้ หากซูเย่เป็นผู้จัดหากะหล่ำปลีนั้นจริงๆแน่นอนว่าเขาต้องหาเงินได้มากอยู่แล้วและที่มาของเงินก็ขาวสะอาดตรงกับเงื่อนไข ไปจื้อร้านเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มขี้เล่นแม้ว่าเราเพิ่งคบกันแต่ฉันรู้สึกว่านายกำลังปิดบังอะไรจากฉันมากมายบอกมาให้หมดนะ ฉันไม่ได้ปิดบังฉันแค่ยังไม่มีโอกาสที่จะพูดถึงต่างหาก ซูเย่เอ่ยตอบพร้อมรอยยิ้มฉันจะบอกเธอทีละเรื่องเมื่อมีโอกาส งั้นก็ดี ไปจือหรานยิ้มและพยักหน้ารับแล้วพูดต่องั้นวันนี้ก็มาพูดเรื่องแรกกัน นายจะตอบคำถามของฉันได้ไหม ได้แน่นอน ซูเย่เอ่ยตอบอย่างมั่นใจ นายมีแฟนเก่ากี่คน ไปจือหรานเอ่ยถามทีเล่นทีจริงพร้อมรอยยิ้มประดับมุมปากและมองเข้าไปในดวงตาของซูเย่ บอกมานะอย่าโกหกด้วยฉันลงวิชาจิตวิทยาเป็นวิชาเลือกเสรีนะ ไปจื้อร้านเอ่ยเตือน คนเดียว ซูเย่เอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ฉันไม่เชื่อ ไปจื้อร้านส่ายศีรษะทันทีนายเก่งขนาดนี้ต้องมีคนชอบนายเยอะมากแน่ๆอืมเรื่องนี้เธอพูดถูกฉันเก่งจริงนั่นแหละแล้วก็มีสาวหลายคนมาตามจีบฉัน ซูเย่ถอนหายใจพลางกล่าวตอนเด็กเอาแต่เรียนมีเวลามีแฟนที่ไหน เฮ้อเฮ้อ ไม่ไกลนักมีคนเดินผ่านด้านหลังทั้งสองคนและเมื่อพวกเขาเห็นแผ่นหลังของซูเย่และไปจือหรานฝีเท้าของพวกเขาก็หยุดลงเช่นเดียวกับดวงตาที่เบิกกว้างขึ้นทันใด เอ๊ะ นั่นใช่ลูกพี่ซูกับเทพธิดาหรือเปล่า ในฐานะสมาชิกของกลุ่มเขาพอจะคุ้นหน้าคุ้นตาซูเย่และสองพี่น้องไปอยู่บ้างนั่นคือพวกเขาจริงๆเพียงแต่ว่าไม่สามารถบอกได้ว่าคือไปจือหรานหรือไปจือเหยียน เขาสองคนคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่นี่มันข่าวใหญ่ ระหว่างที่รู้สึกประหลาดใจเขาก็รีบหยิบมือถือออกมาส่งข้อความไปแชทกลุ่มลูกพี่ซูกับเทพธิดาไปคนหนึ่งกำลังมีความรักดูจากลักษณะของเทพธิดาน่าจะเป็นเทพธิดาไปจือหราน ทันทีที่อีกฝ่ายพิมพ์ลงไปทุกคนในแชทกลุ่มต่างตกตะลึงทันทีที่เห็นข้อความ ฮะ อะไรนะ ซูเย่กับไปจือหรานคบกันอกหักของจริงแล้ว ไม่จริงมั้งลูกพี่ซูทำไมทำแบบนี้ หลายคนต่างคร่ำครวญเสียใจที่เทพธิดาคนงามมีเจ้าของแล้ว แม้ว่าจากมุมมองของทุกคนมีความเห็นเดียวกันว่าทั่วทั้งเขตมหาวิทยาลัยคนที่คู่ควรกับไปจือหรานก็ดูเหมือนว่าในขณะนี้มีเพียงซูเย่คนเดียวเท่านั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสนี้น่าส่วนตอนนี้ไม่มีโอกาสแล้วของจริงปวดใจ ก่อนประตูหอจะปิดซูเย่ก็พาไปจือหรานมาส่งหลังจากนั้นจึงกลับหอพักของตัวเองทันทีที่เขาเข้าประตูเขาถูกซูชือและจินฟานขวางไว้ด้วยสายตาจับผิดทันที บอกความจริงมา ซูชือคว้าไหล่ของซูเย่และเอ่ยถามด้วยใบหน้าที่จริงจังนายคบกับไปจือหรานจริงไหม ไปจือหรานหรือไปจือเหยียน จินฟานเอ่ยถามเพื่อความแน่ใจ รู้กันเร็วจัง ซูเย่มองทั้งสองคนอย่างประหลาดใจ อย่าปฏิเสธ ซูชือเปิดภาพถ่ายที่มีสองคนอยู่ในเฟรมเดียวกันทันที เมื่อซูเย่เห็นเขาก็จำได้ในตอนนั้นเขารู้สึกว่ามีคนกำลังถ่ายรูปอยู่ข้างหลัง ซึ่งชายหนุ่มคิดว่าอีกฝ่ายกำลังถ่ายภาพทิวทัศน์คิดไม่ถึงว่าจะถ่ายรูปตนกับไปจือหราน ซูเย่พลันพยักหน้ายอมรับเรื่องจริงฉันคบกับไปจือหราน ทันทีที่ซูเย่พูดออกมา ซูชือและจินฟานพลันยกมือกุมนาคในเวลาเดียวกันเดินเซถอยหลังไปสองสามก้าวอาการราวคนอกหัก ทำไม ทำไมเป็นอย่างนี้ เทพธิดาจือหรานของฉันกุนซือคนสวยของพวกเรานายทำแบบนี้ไงยังไง ดีนะยังมีอีกหนึ่งคน หลังจากแกล้งร้องให้ไปสองสามทีซูชือก็ลุกขึ้นยืนตัวตรงและพูดอย่างจริงจังไปจือเหยียนเป็นของฉันแล้วห้ามใครไปจีบเธอ หลังจากพูดจบเขาก็มองไปที่จินฟานด้วยสายตาพิฆาตทว่าจินฟานเองก็ไม่มีท่าทีอ่อนข้อให้ทั้งสองส่งสายตาพิฆาตจ้องมองกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เมื่อเห็นฉากที่ปรากฏเข้าสู่สายตาซูเย่อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวพลางหัวเราะแผ่วเบาทำไมฉันถึงคิดว่านายสองคนเลือกเรียนผิดมหาวิทยาลัย พวกนายควรไปเรียนศิลปะการแสดงจากทักษะการแสดงของพวกนายน่าจะติดสามอันดับแรกแน่นอน นายจะไปเข้าใจอะไรคนมันเจ็บใจ ซูชือแกล้งตวัดเสียงพูดอย่างเคืองๆจากนั้นเขาก็ยิ้มร่าขึ้นมาอีกครั้งแล้วถามซูเย่เสี่ยวเย่สอนประสบการณ์จีบเทพธิดาให้หน่อยสิ ฉันเป็นฝ่ายถูกจีบต่างหาก ไม่เชื่อบอกมาซะดีๆก็เรื่องจริงนี่ ถ้ายังโกหกแสดงว่านายไม่ได้มองเราเป็นเพื่อนรัก เช้าวันรุ่งขึ้น ซูเย่ซูชือและจินฟานที่ถึงห้องฝึกพร้อมกัน เวลานี้ทุกคนได้มารวมตัวกันครบแล้วเมื่อเห็นว่าซูเย่มาถึงสายตาอิจฉาของคนรอบข้างก็จับจ้องไปที่เขา แต่ซูเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาพบว่าสองพี่น้องไปไม่ได้อยู่ที่นั่นตอนนี้เกือบแปดโมงแล้วปกติสองคนนั้นจะมาถึงเร็วที่สุด เขารู้สึกฉงนใจเล็กน้อยพลันหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาส่งข้อความให้ไปจือหราน ทำไมยังไม่มา ไม่นานก็มีข้อความตอบกลับมา ฉันกับน้องจะไม่เข้าร่วมในครั้งนี้ที่บ้านมีเรื่องนิดหน่อยนะสุขภาพของคุณแม่อาการไม่ค่อยดีเมื่อคืนคุณพ่อโทรตามให้กลับบ้านยังไม่มีเวลาบอกนายเลย เมื่อเห็นข้อความตอบกลับนี้ ซูเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยว่าที่แม่ยายของเขาร่างกายไม่แข็งแรง เขาพิมพ์ตอบกลับอย่างรวดเร็วถ้าต้องการเรียกฉันได้ตลอดเวลาเลยนะถ้าฉันไม่ไหวยังมีอาจารย์ของฉันอีก เมื่อตอบกลับไปแล้วซูเย่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกว่ายังไม่รอบด้านพอ เขาจึงพิมพ์ส่งไปอีก นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์หลี่เคอหมิงคณบดีมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางหากมีปัญหาใดๆในช่วงที่ฉันไม่อยู่โทรไปหาเขาได้ จากนั้นไม่นานไปจือหรานก็พิมพ์ตอบกลับมาโอเค นายเองก็ระวังตัวด้วยอย่าอวด skill เก่งเยอะเกินไป ได้วางใจเถอะ ซูเย่เก็บโทรศัพท์มือถือลงไปแต่เขากลับยังรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องใช้วิธีทำนายเสี่ยวลิ่วเหรินเพื่อคำนวณดวงชะตาทันทีผลจากการทำนายอยู่ที่จุดชื่อโค ไม่เป็นมงคล เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ สามร้อยสี่สิบหก เข้าสู่ดินแดนภูผามหานที่อีกครั้ง นิ้วแตะไปยังปากสีแดงซึ่งหมายถึงจะได้พบเจอกับปัญหาใหญ่แต่ถ้าหากจิตใจแน่วแน่มั่นคงก็จะสามารถก้าวผ่านไปได้แม้ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อย กลัวว่าจะมีปัญหามากกว่าจะได้กลับบ้านดีๆน่าสิ ซูเย่เกิดกังวลใจอยากที่จะไปหาไปจือหรานทันทีแต่จะทิ้งการเดินทางไปดินแดนภูผามหานที่ครั้งนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไรไว้กลับมาจากดินแดนภูผามหานที่ค่อยว่ากันซูเย่ถอนใจแสงปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา แม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะไม่ยอมให้มีใครมาพรากผู้หญิงของเขาไป ทุกคนมากันครบแล้วเสี่ยวจิ้นเดินเข้ามาพร้อมกล่าวอย่างจริงจังกับทุกคนที่มารวมตัวพี่น้องไปจือไม่ได้มาพวกเธอขอลาฉะนั้นวันนี้พวกเธอจึงไม่เข้าร่วม ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นทุกสายตาจับจ้องมาที่ซูเย่ด้วยสายตาเย้าหยอกใบหน้าของซูเย่ยังคงนิ่งเฉย เตรียมตัวได้แล้วเสี่ยวจิ้นออกคำสั่งทุกคนจึงเริ่มการเตรียมตัว ขั้นตอนเหมือนกับคราวก่อนหลังจากสวมหมวกแล้วทุกคนถูกพาไปยังทางเข้าดินแดนภูผามหานทีและเข้าไปด้วยกัน ในช่วงที่เหยียบอุโมงค์นั้นเองซูเย่ก็เริ่มจัดการเตรียมความพร้อม จะหาหยกปราณมาได้เพียงพอสำหรับค่ายกลรวบรวมปราณได้ไหมขึ้นอยู่กับการสำรวจครั้งนี้ การเดินทางครั้งนี้เป็นการบ่งชี้ว่าเขาจะสามารถขยายแปลงเพาะปลูกได้หรือไม่ ทันใดนั้นกลุ่มคนได้ปรากฏขึ้นที่ทางออกอุโมงค์เคลื่อนย้ายครั้งนี้มีเสี่ยวจิ้นเป็นผู้นำทุกคนก้าวออกมา สหายพบกันอีกแล้ว เป็นเสียงที่คุ้นเคยพอมองตามเสียงไปก็ได้พบกับร่างที่คาดไว้เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มผู้นั้นคือโมลี สวัสดีฉันฝากคุณดูแลด้วยเซียวจิ้นกล่าวกับโมลีแล้วเดินไปด้านข้าง วางใจได้เลยโมลีพยักหน้าตอบแล้วเริ่มกล่าวกับทุกคนครั้งนี้สถานการณ์จะพิเศษเล็กน้อยเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดภายหลังแต่ก่อนอื่นสิ่งที่จะต้องรู้คือฉันจะเป็นหัวหน้าในการสำรวจครั้งนี้ หัวหน้า ไม่ใช่ว่าเขาห้ามผู้ฝึกยุทธขั้นสี่ขึ้นไปเข้าร่วมเหรอครับ ทำไมถึงกลายเป็นหัวหน้าแบบกระทันหันล่ะครับ ทุกคนล้วนสงสัย เอาละต่อจากนี้ฉันจะเล่ารายละเอียดของการสำรวจให้ฟังโมหลี่เริ่มการอธิบายในครั้งนี้พวกคุณจะไม่ได้สำรวจในพื้นที่ระดับสามแต่เป็นระดับสี่ เรื่องกองทัพสัตว์ประหลาดนั้นถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแต่สัตว์ประหลาดในพื้นที่ระดับสี่นั้นดุร้าย แผนการในครั้งนี้จึงค่อนข้างอันตรายถ้าหากมีใครไม่อยากไปพื้นที่ระดับสี่ก็สามารถรออยู่ที่ระดับสามได้จะปลอดภัยกว่า เป็นคำพูดที่ไม่ค่อยน่าฟังแต่มีเหตุผลมีความเสี่ยงสูงในพื้นที่ระดับสี่และตอนนี้ทุกคนมีพลังเพียงระดับสาม มีใครอยากอยู่รอไหมโมลีเอ่ยถาม ทุกคนต่างเงียบไม่มีใครอยากอยู่เฉย ดีโมลีพยักหน้าในเมื่อทุกคนอยากไปสำรวจพื้นที่ระดับสี่พวกคุณจะต้องทำตามกฎสิ่งแรกเลยคือการรวมกลุ่มในเมืองทุกคนจากเมืองจี้หยางจะเป็นทีมเดียวกันทุกคนต้องร่วมมือกันและห้ามทำอะไรตามใจชอบคนเดียว ห้ามทำอะไรคนเดียวซูเย่ขมวดคิ้วถ้าไม่ออกไปคนเดียวจะหาหยกปราณได้เหรอ มีใครจะคัดค้านอะไรไหมโมลีถามออกมาเสียงดัง ยังคงไร้เสียงตอบซูเย่ไม่ได้เอ่ยอะไรเช่นกันเขารอเฝ้าดูสถานการณ์ ดีมาก โมลีพยักหน้าอย่างพึงพอใจถ้าไม่มีใครค้านอะไรตามฉันไปรวมตัวกัน พูดจบเขาก็พาทุกคนมุ่งหน้าไปยังประตูของมหานคร ในครั้งนี้มีผู้คนมากกว่าสองร้อยคนรวมตัวกันอยู่ รวมพวกนี้ด้วยเป็นสามร้อยคนพอดี เมื่อซูเย่และคนอื่นๆรวมตัวเรียบร้อยโมลีจึงกล่าวขึ้นทุกคนคือตัวแทนของเมืองจี้หยางถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้แข่งขันกับเมืองอื่นการสำรวจในวันนี้ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่าการร่วมมือกันคืออะไร ยิ่งไปกว่านั้นการสำรวจครั้งนี้จะใช้เวลาสามวันสามารถเข้าสู่พื้นที่ระดับสี่สิบเอ็ดของแฟนตาซีดรีมเท่านั้นระดับสูงกว่านั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณจะจัดการไหว และขอย้ำอีกครั้งว่าห้ามแยกจากทีมโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ต้องพูดถึงการเข้าพื้นที่ระดับสูงเข้าใจไหม รับทราบ สามร้อยเสียงตะโกนตอบรับพร้อมเพรียง ไปได้ โมลีโบกมือและนำทางทุกคนข้ามผ่านเขตพื้นที่ระดับสามตลอดทางผู้คนผลัดกันจัดการสัตว์ประหลาดที่เข้ามาโจมตี ทันทีที่มาถึงจุดแบ่งเขตกลุ่มที่อยู่ภายใต้การจัดการของโมลีสามารถเดินทางมาได้อย่างราบรื่นและเข้าสู่พื้นที่ระดับสี่อย่างเป็นทางการ การสำรวจเริ่มต้นแล้ว ก้าวแรกของการเหยียบพื้นที่ระดับสี่โมลีในฐานะผู้นำจึงกล่าวขึ้นจำเอาไว้ในระหว่างสามวันจงให้ความสำคัญกับการรักษาชีวิตออกสำรวจได้ตามใจชอบแต่ทุกคนต้องส่งสามในห้าจากจำนวนของที่ได้เข้ากองกลาง เนื่องจากการเกิดขึ้นของกองทัพสัตว์ประหลาดพื้นที่ระดับสี่จึงไม่เคยได้รับการพัฒนาจะกล่าวว่าทรัพยากรทุกอย่างยังอยู่คงเดิมก็ได้จะสามารถนำกลับมาได้เท่าไรในสามวันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกคุณ เมื่อได้ยินเช่นนั้นสายตาของทุกคนต่างลุกโชน ทรัพยากรดั้งเดิม ไม่ใช่ว่ามีของดีอยู่เต็มไปหมดเลยหรอกเหรอต่างจากเขตที่ผ่านมาซึ่งถูกสำรวจซ้ำและซ้ำเล่า เมื่อคิดได้แบบนี้ทุกคนต่างเตรียมตัวเผชิญศึกใหญ่ซูเย่เองก็เกิดรอยยิ้มเล็กน้อยดูเหมือนว่าระหว่างเวลาที่ผ่านมามหานครตะวันออกไม่เคยเข้ายึดพื้นที่ระดับสี่เลย ครั้งนี้พวกเขาได้มาสำรวจเป็นกลุ่มแรกเยี่ยมไปเลยทันใดนั้น ระวัง เสียงตะโกนดังขึ้นกลุ่มคนด้านหน้าเริ่มทะเลาะกัน เกิดอะไรขึ้น เมื่อได้ยินเสียงดังมาจากกลุ่มหน้าพักถูโชติยาเทียนและคนอื่นๆต่างตกอยู่ในความสงสัย น่าจะเจอสัตว์ประหลาดมั้งซูเย่ชะโงกมอง เจอก็ดีสิซูชื่อกล่าวสัตว์ประหลาดก็เป็นทรัพยากรแล้วเราจัดการได้แค่ระดับสี่สิบเอ็ดอยู่แล้วจะกลัวอะไร ระดับสี่สิบเอ็ดแกร่งเกินไป ทุกคนถอย ถอยกลับไป สัตว์ประหลาดระดับสี่สิบเอ็ดจัดการยากเกินไปถอยด่วนเลย เสียงตะโกนอันตื่นตระหนกดังไปทั่วอย่างไรก็ตามในขณะที่ทุกคนล่าถอยอย่างตื่นกลัวเหล่าพี่น้องพรรคถูโชติยาเทียนซึ่งนำโดยสุเย่กลับเดินหน้าสวนทางกับคนอื่น อย่าตื่นตระหนกกันเสียงตะโกนของโมลีดังทั่วถึงทุกคน ซูเย่เดินไปถึงด้านหน้า ภาพที่เขาเห็นนั้นเป็นฝูงสัตว์ประหลาดหมาป่าเจ็ดตัวที่ค่อยๆก้าวเดินเข้ามามีคราบเลือดอยู่เต็มปากและเขี้ยวของพวกมันดูเหมือนเพิ่งผ่านและชนะการต่อสู้มาไม่นานเหยื่อของมันก็น่าจะเป็นมนุษย์ เตรียมตัวให้พร้อมโมลิขมวดคิ้วเขาไม่คาดคิดว่าจะเจอสัตว์ประหลาดจำนวนมากพร้อมกันตั้งแต่แรก จากข้อมูลที่ทราบมาพวกมันอาจจะไม่ได้อยู่ตัวเดียวแต่อย่างมากควรจะเป็นสองหรือสามตัว ทำไมเจอถึงเจ็ดตัวเขาเป็นผู้เดียวตรงนี้ที่มีขั้นสี่ระดับสองคนอื่นล้วนเป็นขั้นสามสัตว์ประหลาดระดับสี่สิบเอ็ดในเกมนี้เป็นระดับสี่แต่แกร่งไม่เท่าผู้ฝึกยุทธขั้นสี่ระดับหนึ่ง ในการต่อสู้จริงทุกคนต้องระมัดระวังเพราะอาจจะบาดเจ็บได้แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ทว่าหากทุกคนตื่นตระหนกเช่นตอนนี้อาจจะตายได้ อย่านิ่งใจเย็นก่อนตื่นตัวไว้ หลังจากได้ยินเสียงของโมลีทุกคนกำอาวุธในมือแน่นบรรยากาศตึงเครียด ไปกันเถอะเสียงของซูชื่อดังขึ้น เขานำเหล่าพี่น้องเดินผ่านโมลีไปและเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดระดับสี่สิบเอ็ดจำนวน เจ็ดแปด ตัวที่กำลังเข้ามาเช่นกัน ซูเย่ไม่ได้ตามไปเขาอยากเฝ้าดูอยู่ใกล้ๆนี่เป็นโอกาสหายากที่เหล่าพี่น้องเขาจะได้ลงมือสู้ชายหนุ่มเลยไม่อยากเข้าไปขัด ทว่าหากมีอะไรร้ายแรงเขาจะเข้าไปช่วยทันทีได้เห็นภาพตรงหน้าใบหน้าของโมลีแสดงถึงความตื่นตกใจเขาอยากเข้าไปห้ามแต่สายเกินไปแล้วคนอื่นเองก็ยังคงสั่นกลัว ในสายตาของพวกเขาผู้คนจำนวนเท่านั้นพุ่งเข้าใส่สัตว์ประหลาดระดับสี่สิบเอ็ดจำนวน เจ็ดถึงแปด ตัวเหมือนพุ่งเข้าไปหาความตาย พวกเขาล้วนเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นสามจะสู้กับสัตว์ประหลาดระดับสี่ได้อย่างไรเวลาต่อมาภาพเบื้องหน้าล้วนทำให้ผู้ที่เฝ้ามองเกิดความตกตะลึงและตาเบิกกว้างกลุ่มของเจ็ดสิบคนหายไปในพริบตา กระจายเป็นกลุ่มละเพียงสิบคนคนกลุ่มเล็กล้อมรอบสัตว์ประหลาดและกระหน่ำโจมตีอย่างรวดเร็ว ทุกคนในกลุ่มแบ่งหน้าที่กันเป็นอย่างดีมีคนดึงดูดความสนใจผู้สร้างความเสียหายล้วนร่วมมือเข้าขากันได้ยอดเยี่ยม อย่างกับไม่ใช่มือใหม่ที่เพิ่งเหยียบดินแดนภูผามหานที นั่นใช่กลยุทธ์ที่ซูเย่สอนในแฟนตาซิกดรีมหรือเปล่า ในที่สุดคนอื่นๆก็เริ่มมองออก การต่อสู้ที่เห็นดูเหมือนเป็นเรื่องยากแต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของเหล่าพี่น้องสัตว์ประหลาดทั้งหมดก็ทนไว้ไม่อยู่และถูกตัดหัวจนสิ้น ภาพตรงหน้าสร้างความน่าตกใจเป็นอย่างมากต่อโมลีและผู้อื่นอีกกว่าสองร้อยชีวิต ใครจะคิดว่าสัตว์ประหลาดระดับสี่ที่พวกเขาไม่กล้าเผชิญหน้าจะถูกจัดการได้รวดเร็วเช่นนี้ กลยุทธ์ที่ซูเย่สอนทรงพลังขนาดนี้เลยเหรอพวกเขาใจเย็นขนาดนี้ได้อย่างไร เก่งมาก พอได้เห็นว่าวิกฤตตรงหน้าถูกแก้ไขแล้วดวงตาของโมลีส่องประกายและตะโกนขึ้นในขณะที่มองกลุ่มคนกว่าสองร้อยคน เห็นหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ควรกระทำเมื่อเผชิญอันตรายนี่คือความสำคัญของการร่วมมือนี่คือตัวอย่างของการผ่านการฝึกมาอย่างดี พวกคุณทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะต่อสู้ให้ได้แบบกลุ่มจากเขตมหาวิทยาลัย เมื่อเขากล่าวจบโมลียกนิ้วชื่นชมซูเย่และคนอื่นๆเขาไม่เคยพบเจอการร่วมมือที่มีความเข้ากันได้เช่นนี้มาก่อนในมหานครตะวันออก มันเป็นเรื่องคาดไม่ถึงที่ผู้ฝึกยุทธขั้นสามระดับสามจำนวนสิบคนจะร่วมมือกันกำจัดสัตว์ประหลาดระบาดสี่ได้ยอดเยี่ยมมากซูชือและเหล่าพี่น้องยิ้มกว้างเชิดหน้าชูตา นี่เป็นกลยุทธ์ร่วมมือจู่โจมชั้นดีที่ลูกพี่ซูสอนมา กราส ทันใดนั้นเองเสียงร้องแหลมสูงได้ดังขึ้นเมื่อได้ยินเสียงนี้สีหน้าของโมลีผู้เป็นหัวหน้าได้เปลี่ยนไปทันทีเขาเงยหน้ามองไปยังทิศทางที่เสียงนั้นดังขึ้น เขาได้พบกับอีแร้งตาแดงปรากฏอยู่เหนือหัวเกาะอยู่บนลำต้นไม้ใหญ่ แย่แล้วอีแร้งโลหิต โมลีตาเบิกโพลง มันเทียบเท่าสัตว์ประหลาดระดับ สี่สิบสี่ ในแฟนตาซิกดรีม ซึ่งเทียบเท่ากับพลังของผู้ฝึกยุทธขั้นสี่ระดับสองเท่ากับระดับของเขาแต่อีกฝ่ายมันบินได้ อากาศย่อมมีความได้เปรียบมากกว่าหากเทียบกับพื้นดินถ้าหากสัตว์ประหลาดไม่สู้กับเขาแต่โจมตีสมาชิกทีมของเขากลุ่มของเขาตกอยู่ในอันตราย